ดอกนี่ดอกบักใหญ่เลย ป๊าด ดอกนี่สิบ่ได้เกือบครึ่งกิโลบ่จ้า ครึ่งกิโล เบิ่งแหน่ รินว่านึกว่าเจ้าของสิบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ บ่ได้จ้า มันสิตกน้ำ ย้านโทรศัพท์ตกน้ำ รินก็เลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปตอนรินเก็บจ้า เบิ่งแหน่จ้า พุ้นน่ะ เป็นตาสะออนเด้จ้า หอยทากกินแหมจ้า กับอันอิหยังล่ะ ไอ้แมงกินแหมจ้า ปกติดอกมันสิใหญ่งามกว่านี้จ้า แต่ว่ามีหอยทากกินจ้า กับอันกิ้งกือกินจ้า เบิ่งแหน่ เป็นตาสะออนบักคักเลยจ้า มื้อนี้รินก็ได้ค่ากับข้าวอีกแล้วล่ะ นี่ เดี๋ยวรินสิเอาขึ้นตาชั่งเบิ่งจ้า ว่าดอกนี้สิได้หลายปานใดเด้อจ้า เบิ่งแหน่จ้า เห็ดริน อันดับแรกเราก็ต้องเอาถุงซะก่อนจ้า ใส่ถุงซะก่อน ถุงวาง เบิ่งนะจ้า ดอกเห็ดดอกนี้สิได้หลายปานใดเด้อ เห็นบ่จ้า ดอกเห็ดดอกนี้สิหนักหลายปานใดเด้อจ้า สิหนักจักขีดจ้า ดอกเห็ดดอกนี้ สิหนักประมาณจักขีดเด้อ ดอกนี้ โอ้ย เกือบ 6 ขีดจ้า ได้ 5 ขีดเลย เห็นบ่จ้า ดอกเดียวเด้อนี่จ้า ดอกเดียว 5 ขีดจ้า ดอกเดียวนี่จ้า ได้ 5 ขีดเลยจ้า ดอกใหญ่คักไหมจ้า เห็นบ่จ้า ดูน่ะ ดอกใหญ่คักจ้า เกือบพอกิโลเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรินสิพาเอาใส่ถุงคัดไปส่งลูกค้าจ้า เห็นบ่จ้า เอาใส่บ่กี่ดอกก็เกือบพอโลแล้ว เดี๋ยวเอาใส่อีกให้มันพอโลจ้า ถุงนี้ ใกล้แล้ว ใกล้พอโลแล้วจ้า ใกล้พอโลแล้ว ใกล้พอ 1 โลแล้ว เอาใส่เข้าไปอีกจ้า บ่มีตาชั่งอันใหญ่ๆ เห็นไหมจ้า ถ้าตาชั่งใหญ่ๆ ก็สิพอโลอยู่ดอกจ้า เอาแถมใส่ให้เพิ่นนำจ้า นั่น ได้แล้วโลหนึ่งแล้วจ้า เห็ดริน ได้โลหนึ่งแล้วจ้า ส่วนที่เหลือเด้อจ้า เดี๋ยวเอาไปชั่งตาชั่งอีกจ้า ว่าสิได้อีกจักขีดเด้อจ้า ว่าจะได้อีกจักขีด ที่เหลือนี่จ้า เดี๋ยวเอาดินออกจากขาก่อนนำจ้า ขาไอ้ดอกเห็ดจ้า โอ้ ได้อยู่จ้า ได้อยู่ ได้โล 4 ขีดจ้า มื้อนี้รินก็ไปเก็บเห็ดได้โล 4 ขีดแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เด้อ